สวัสดีครับ เพื่อน วันนี้ก็มา เช็ครางนะครับ คลิปไม่มีลง เส้นทาง รถไฟกว่า 300 กิโลนะครับ ก็เอามารวมไว้ ที่พะเยาส่วนหนึ่ง ก็มา การทำงาน เพื่อนได้ดูเอาไปลงเป็นคลิป การทำงาน ทางรถไฟ คลิปไม่มีลงนะครับ เพื่อนเนี่ย ชม การเอารางมาเก็บไว้ที่พะเยา ไปก่อนนะครับเพื่อนๆ